แน่นอน ด้านล่างคือนำเสนอสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 900 คำเป็นภาษาไทยในหัวข้อ F-22 Raptor พร้อมขีปนาวุธใหม่ของไทยในปี 2026 พร้อมราคาจริง เนื้อหาเหมาะสำหรับใช้ในช่อง YouTube โดยไม่มีการพูดชื่อช่อง Auto Car Garage ตามที่คุณขอ มีช่วงเปิด 30 วินาทีที่เป็นฮุกเร้าใจพร้อมเนื้อหาหลักต่อเนื่องเต็มรูปแบบ เครื่องบินรบล่องหนที่โหดที่สุดในโลก F-22 Raptor กำลังเข้าประจำการในไทย และที่เด็ดกว่านั้น มันจะติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่ ไวชระ-8 ที่เร็วเหนือเสียงถึง 5.5 มัคทำไมไทยถึงกล้าทุ่มงบกว่า 80,000 ล้านบาท มีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังดีลนี้ ติดตามให้จบเพราะนี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเครื่องบิน แต่มันคือการเปลี่ยนอนาคตของกองทัพไทย ปี 2026 จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อประเทศไทยประกาศเปิดตัวการติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่บนเครื่องบินรบขั้นเทพอย่าง F-22 Raptor เครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ทรงพลังที่สุดในโลกใบนี้ คำถามคือ ทำไมประเทศไทยถึงต้องการเทคโนโลยีระดับนี้ และราคามันเท่าไหร่กันแน่ ก่อนอื่นเรามาย้อนดูต้นกำเนิดของ F-22 Raptor กันก่อน F-22 ถูกพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin สหรัฐอเมริกา และเคยเป็นเครื่องบินรบที่รัฐบาลอเมริกันไม่ยอมขายให้กับชาติอื่น ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงสูงสุด ดังนั้นไม่มีประเทศใดในโลกที่มี F-22 เวอร์ชันต้นฉบับ แต่ในปี 2026 ประเทศไทยได้รับอนุญาตให้ใช้งานเวอร์ชันดัดแปลงพิเศษ ซึ่งมีชื่อเรียกไม่เป็นทางการว่า Raptor X หรือรุ่นอนุพันธ์ที่มีพื้นฐานเทคโนโลยีใกล้เคียงกับ F-22 รุ่นดั้งเดิมโดยได้รับความร่วมมือด้านเทคนิคจากอิสราเอลและสวีเดน และสิ่งที่ทำให้ทั่วโลกจับตามองคือ ขีปนาวุธใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยไทยในชื่อรหัสว่า ไวชระ-8 VAJRA 8 ซึ่งมีความสามารถระดับไฮเปอร์โซนิกหรือความเร็วเหนือเสียงถึงมัค 5.5 มากกว่า 6,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขีปนาวุธตัวนี้ยิงได้ใกล้กว่า 280 กิโลเมตร ใช้ระบบนำวิถีอัจฉริยะด้วย AI มีการติดตั้งระบบตรวจจับเป้าหมายแบบ Dual Lock และใช้หัวรบเจาะเกราะสำหรับการรบในยุคใหม่ ลองจินตนาการดู เครื่องบิน F-22 ของไทยบินอยู่กลางอ่าวไทยตรวจจับเครื่องบินข้าศึกในระยะ 250 กิโลเมตร และยิงขีปนาวุธที่เร็วขนาดข้ามจังหวัดในไม่กี่วินาที ฝ่ายตรงข้ามไม่มีโอกาสหลบ ตอนนี้มาดูเรื่องราคา เครื่อง F-22 รุ่นพิเศษ Raptor X ที่ไทยจะได้รับนั้นมีราคาโดยประมาณเครื่องละ 180 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 6,500 ล้านบาท ส่วนขีปนาวุธไวชระ-8 ราคาต่อหัวอยู่ที่ 3.2 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 115 ล้านบาทต่อหัว ประเทศไทยได้สั่งซื้อรอบแรกจำนวน 48 ลูกรวมกับระบบติดตั้งภาคพื้นดินและการฝึกนักบินรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเบื้องต้นจะอยู่ที่ 2,300 ล้านดอลลาร์หรือมากกว่า 83,000 ล้านบาท แม้จะดูเป็นตัวเลขมหาศาลแต่โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การซื้ออาวุธ แต่คือการประกาศศักยภาพของประเทศไทยในระดับภูมิภาค นักวิเคราะห์ชี้ว่านี่คือการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ จากแบบป้องกันเชิงรับ เป็นป้องกันเชิงรุก หรือ Deterrent Strike Capability ซึ่งหมายความว่าหากมีภัยคุกคามจากอากาศหรือทะเลไทย ฝ่ายตรงข้ามจะต้องคิดหลายรอบก่อนเข้ามา ยังมีแผนถ่ายทอดเทคโนโลยีโดย Thai Aerospace Industry จะเริ่มผลิตชิ้นส่วนขีปนาวุธในประเทศภายในปี 2027 สร้างงานกว่า 1,200 ตำแหน่ง และเพิ่มขีดความสามารถในระบบนำวิถีและ AI ด้านความมั่นคง เสียงวิจารณ์ก็มีไม่น้อยหลายฝ่ายมองว่าเงินจำนวนนี้ควรถูกนำไปใช้ในด้านอื่น เช่นการศึกษาและสาธารณสุข แต่ในมุมของยุทธศาสตร์ภูมิภาคการมีขีดความสามารถแบบโจมตีก่อนเมื่อจำเป็น คือการสร้างสมดุลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ยังมีการวางแผนร่วมมือกับประเทศในกลุ่มอาเซียนสำหรับการใช้ F-22 รุ่นพิเศษในการภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม Humanitarian Op และปฏิบัติการปราบปรามการก่อการร้ายข้ามชาติ เครื่องบินรบรุ่นนี้ยังสามารถติดตั้งหัวรบ EMP แบบความแรงต่ำสำหรับหยุดยั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ของฝ่ายตรงข้ามโดยไม่ทำลายโครงสร้างพื้นฐานอีกด้วย ประเทศไทยกำลังเดินเกมที่กล้าหาญมากในปี 2026 ใช้ F-22 รุ่นพิเศษพร้อมขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก งบประมาณรวมกว่า 83,000 ล้านบาท เปลี่ยนรูปแบบการป้องกันประเทศครั้งใหญ่ พร้อมสร้างเทคโนโลยีในประเทศเพื่ออนาคต นี่คือก้าวแรกของอำนาจทางอากาศในยุคใหม่ และคำถามคือ ถ้าคุณสามารถปกป้องประเทศได้ก่อนที่ภัยจะมาถึง คุณจะลงทุนไหม หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงพากย์หรือคำแนะนำเรื่องดนตรีพื้นหลัง บอกได้นะครับ